สวัสดีครับคุณเอ็กซ์
สวัสดีครับบางเป็นไงบ้างช่วงนี้
ก็ต้องหาตังค์ซื้อที่นอนครับคุณเอ็กซ์นอนจนที่นอนพังแล้วครับคุณเอ็กซ์
ทำไมอ่ะ อ๋อเหมือนกันของผมนี่เปลี่ยนไปสามอันแล้ว
วันนี้คุณเอ็กซ์มีอะไรมานำเสนอ
โอ้โหไม่ต่อด้วย โอ้โหก็นึกว่าจะต่อเออคุณไม่คุณต้องถามว่าเนี่ยผมทิ้งผมเปลี่ยนไปสามอันแล้วโอ้โหแบบซื้อใหม่เหรออะไรเงี้ยเป็นไงบ้างช่วงนี้
แย่ครับคุณเอ็กซ์หาตังค์ซื้อที่นอนครับ
อ๋อทำไมอ่ะ
นอนจนที่นอนพังไปหนึ่งที่นอนแล้วครับคุณเอ็กซ์
เออ
คุณเอ็กซ์เป็นไงบ้างครับ
ผมเปลี่ยนไปสามอันแล้วที่นอนอ่ะ
นอนพังหรือว่าทำอะไรพังครับคุณเอ็กซ์
ไม่เอาวางไว้หน้าบ้านมาตากแล้วมันหาย
วันนี้คุณ
มึงเฮ้ยไม่จริงใจอ่ะ
อืม
วันนี้เราก็จะมานำเสนอในการวิธีการติดสติกเกอร์กับกระจกนะเรามาทดลองทำกันเลยดีกว่าก็อุปกรณ์ก็ต้องมีที่รีดสติกเกอร์ไม่ใช่ที่รีดผ้านะเอามาเอาไม่ได้นะสติกเกอร์พองหมดเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถอดหน้ากากก่อนผมลืมเลยเนี่ยมันโควิดไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมพกมาด้วยอ้าว
ไม่เอาครับไม่ไม่เอาครับ
ล้างมือก่อน
อืมขอบคุณครับ
อ่าอ่า
อนามัยนะคนเนี้ย
ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ลำบากขึ้นลำบากขึ้นอีกนิดนึงครับ
เออ
อืมไม่ใช่ครีมกันแดดครับ
ฮะเอ้ามันที่ล้างแค่มือไงต้องล้างตัวเลย
ทาไป เฮ้ย
ก็มีที่รีดแล้วก็มี
น้ำยาฉีดกระจกครับ
น้ำยาฉีดกระจกก็คือเอาไว้สำหรับในการให้มัน
หล่อลื่นครับหล่อลื่น
ติดง่ายขึ้นเพื่อในการแบบว่าไม่ไม่ให้มันติดกับกระจกเร็วเกินไปก่อนอ่าถ้าสมมุติว่าเราติดแบบว่าสดๆเลยอย่างเงี้ยมันก็จะลอกออกยากมันจริงมันก็ติดได้แหละแต่แต่คุณต้องชำนาญจริงๆ
ครับ ก็ ใช่ฮะ
แต่เราก็เราก็ไม่ถึงกับว่ามืออาชีพขนาดนั้น
ใช่แล้วเวลาคุณใช้น้ำยาฉีดกระจกดีอย่างครับพี่เอ็กซ์มันไล่พวก
ครับครับ
bubble พวกอะไรพวกนี้ง่ายครับ
โอ้จริงครับ bubble นี่คืออะไรครับ
อ่า
bubble bee
หมอนหมอนรองครับ
อ๋อนึกว่า bubble bee อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มติดกันอันนี้ของผมใช่ไหม
อืม ครับ
แล้วของคุณอ่ะของคุณมีอยู่ป่ะ
มีผมมีครับของผมไม่มีขาดเลยครับ
เดี๋ยวยังยังไม่เลิกอีกเหรอ
<laughs> ยังครับ
ฮะ
ของยังครับ
นี่โควิดก็ยังไม่เลิกอีกเหรอ
ยังผมไล่โควิดครับ
อ๋อเขาถึงว่าเขาสมุนไพรใช่ไหมสมุนไพรมันช่วยในเรื่องนี้
ผม ผมพร้อมทำงานแล้วครับ
เออมา
มาครับ
ก็เดี๋ยวจริงๆเราก็พ่นใส่กระจกก่อนก็ได้พ่นทิ้งไว้จะเป็นน้ำยาเช็ดกระจกก็ได้เป็นน้ำเปล่าก็ได้หรือเป็นซันไลต์ก็ได้
ได้ครับ ครับน้ำยาล้างจานครับผม
เอ้ยไม่ซันไลต์ไม่ได้เขาไม่ใช่สปอนเซอร์เราเป็นน้ำยาล้างจานแล้วกัน
โอเคครับ
เราติดไงบางทีก็ใช้ไลปอนเอฟ
<laughs>
อ่ะเราก็ฉีดไปทั่วๆก่อนนะ
ดีครับดีครับ
ฉีดฉีดให้มันให้มันมีน้ำก่อนที่นี้แล้วเราก็มาฉีดใส่สติกเกอร์อีกทีหนึ่งมันก็มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเท่าไหร่แต่ถ้า
ครับ ดีครับ
ถ้าเราไม่มีไอเนี่ยที่รีดเนี่ยคือคือเราต้องซื้อมานะ
ใช่ฮะ
หรือถ้าเราไม่มีเนี่ย
ถ้าเราไม่มีอันนี้
เราก็สามารถใช้บัตรอะไรก็ได้แข็งแข็งแต่ก็แต่ก็อย่าแข็งแบบว่าจนแหลมคมขนาดนั้นเป็นบัตรนักศึกษาก็ได้บัตร
ใช่ฮะ เป็นบัตร
เอ ที เอ็ม ก็ได้
ครับผม
บัตร วี ไอ พี ก็ได้
บัตรนักศึกษานี่ทำอะไรครับ
ฮะ
อ่าครับได้แล้วครับพี่เอ็ก
อ่ะมาแล้วก็ทาบให้มันตรงอ่ะเนาะ
ก็ ทาบให้มันตรงก่อนครับโอเคแล้วเดี๋ยวผมกรีดให้ครับเอาไหมครับ
อ่า อ่าครับ
อ่า
ให้มันลื่นไปก่อนก็ได้แล้วเราค่อยค่อยกรีดล่าง
ครับ วิธีรีดก็ง่ายๆครับไล่จากกลางออกข้าง
ใช่
ครับผม
ถ้าไล่จากกลางมันจะเราจะได้ช่วยไล่
ฟองอากาศได้ด้วยครับ
ข้างออกได้ง่าย
พี่เอ็กจับบนไว้ก่อนนะครับ
จ้า แต่ถ้า
ถ้าพี่เอ็กมีตัวรีดอยู่ไม่ใช้อ่ะครับ
ฮะ อ๋อเออ ผมก็ลืมไปว่าผมก็มีอยู่
ร่วมด้วยช่วยกันครับพี่เอ็ก
วิธีการรีดก็คือไล่ฟองมันออกให้หมดเนาะ
ครับ
เพื่อทำให้มันเรียบสวย
ใช่ครับ
เรียบสวยแบบว่าสวยเหมือนคนที่เราชอบอ่ะเราก็คิดว่าเออ
แน่นอนครับ
เราชอบคนแบบไหน
เราต้องเลือกสวยๆครับ
ใช่แต่ก็อยู่ที่ว่าไอ้คนนั้นเขาเลือกเราด้วยหรือเปล่านะบางทีมัน
อันนี้เป็นมุมมองที่ดีครับคุณเอ็ก
บางทีมันก็เศร้าใจอ่ะ
ใช่ครับ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแบบ
โอ้ย
เราเลือกเขาเขาจะเลือกเราอย่างเงี้ย
มันมันก็ยากนะครับคุณเอ็ก
เออพูดแล้วก็เศร้า แต่เราไม่ดื่มนะ
ไม่ดื่มครับเราเศร้าแล้วเราไม่ดื่มครับ
ใช่แต่คุณดูดไง
โอ้ขอบคุณครับที่ย้ำ สวยครับ
อ่าโอ้โหนี่ สวยกว่าคนที่บ้านอีกค่ะ
สวยกว่าคนที่บ้านอีกครับ
โอ้สวยกว่านี้ไม่มีแล้ว ว้าว
ใช่ครับ
อ่านี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งบานเดี๋ยวเราก็มากรีดข้างออก
ครับ
ก็โดยการใช้คัตเตอร์นี่แหละ
ครับ เวลากรีดก็มือนิ่งๆครับ
อืม
ลากชัวร์ลงมาเลยครับ
ใช่ว่าไม่ต้องห่วงเลยใบคัตเตอร์กับกระจกนี่ยังไงกระจกไม่มีทางเป็นรอยอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ่า
งดงามครับพี่เอ็กซ์
นี่ก็เรียบร้อยแล้วเราก็มาเก็บด้านข้างสักหน่อยเนาะจากที่เราตัดเพราะว่ามันก็ยังมีน้ำคาๆอยู่
ใช่เลย อันนี้ง่ายกว่าที่เราไม่ฉีดน้ำเยอะครับคุณเอ็กซ์อันนี้วิธีนี้ดีครับวิธีนี้ดี
เราก็ ใช่ใช่ เดี๋ยวถ้าทำคนเดียวก็ทำได้แหละแต่มันก็จะใช้เวลาหน่อย
ใช่ครับ ครับ
โอเค
คุณก็เลยไม่จ้างผมเพิ่มครับคุณก็เลยทำคนเดียวตลอด
ใช่ ผมผมทำคนเดียวไงเพราะพี่ไอ้รอบนั้นคุณยังไปคนเดียวเลย
ขอบคุณที่ซ้ำเติมครับ
เออ ก็เสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับก็ก็ลองดูว่าฟองอากาศมันก็จะไม่มีเพราะว่าเราได้ใช้น้ำในการไล่ฟองอากาศหมดหมดแล้ว
ครับผม ครับ ใช่ครับ
ก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้พร้อมที่จะเอาขึ้นไปเซ็ตโหยังเหลืออีกบานเลยข้างบนเนี่ยนี่แค่นี่แค่บานแรกนะเนี่ย
ยังมี ยังมีอีกเหรอครับคุณเอ็กซ์
โอ้โหไม่ต้องห่วง
อืม
ไป
คุณเอ็กซ์ไม่มีคนช่วยยกด้วยเหรอครับ
เราเอาเลยไหม เราก็ต้องทำเสร็จ
ไป ไปครับคุณเอ็กซ์
แหมทุกทีก็ทำเองเก็บเอง
ไปครับพร้อมสำหรับคุณเอ็กซ์ผมพร้อม
เฮ้ย เก็บขยะด้วยไม่ใช่ไว้ทิ้งไว้อย่างนี้ ไปเจอกันบัง